ตองครับเขาสองตัวเลยพ่อพี่น้องหลังคุณ
รอบสองรอบสองนี่รอบสอง
อ๋อรอบสองครับพี่น้อง โอ้มันก็เกินคุ้มแล้วครับนี่
นี่ครับ
อืม
บ้านกุดค้า
โอ้
บ้านละห้าสิบบาท
ไอ้ว่าบ่มาก็เสียใจ
เนาะ
ใส่ล่ะ มันใส่ละจีน ใส่ ใหญ่แล้วแม่เฮ้ยกูเหลือยาก
สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพอกับบ่าวร่องคือเก่ากับมื้อนี้พามาเบิ่ง การลงปลานะครับเนาะทางบ้านกุดค้า ตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้วันที่ สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ มื้อนี้ เนื้อน้ำมื้อนี้อยู่ยี่สิบเอ็ดไร่นะครับเนาะประมาณยี่สิบเอ็ดไร่กว่า น้องนี่ถือว่า สะดุ้งใหญ่หลายครับปีนี้สะดุ้งใหญ่หลายแล้วแล้วก็ลงหลายบ้าน แล้วก็เลยไปทางอื่นเนี่ย พอบ่ได้ครับสะดุ้งใหญ่ ของหมู่บ้าน เอาแค่ไหนก็รอลุ้นเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้ก็ได้ นี่ก็ท้ายอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับบ้านเจ้าของยังก่อนนะครับ ราคาบัตรราคาตั๋วเพิ่นเริ่มที่ห้าสิบบาทพี่น้องห้าสิบบาททุกปีนะครับ สะดุ้งตั้งสะดุ้งฟังแหนะครับห้าสิบบาทสะดุ้งใหญ่เห็นนี่หลายๆเนี่ยครับอันยะอยู่นี่ สามร้อยบาท แล้วก็พวกเรือแพก็ อ่า หนึ่งร้อยนะครับเนาะ สะดุ้งกระเดื่องน้อยก็ร้อยห้าสิบครับ เอารุ่นครับพี่น้องเพิ่นเป็นจังไดปีนี้ครับ มีสะดุ้งน้อยก็สิบ่หลายปานใดพ่อแม่น้องเพราะว่าสะดุ้งใหญ่มันหลายเนาะ ก็สิแยกย้ายไปทางบ้านอื่น คนถือว่าน้อยก็ทุกปีครับ รถก็ได้ สะดุ้งใหญ่มันหลายโพด เอาครับยกรถยกรถ <laughs> เออยกรถ เอาครับ แม่ทิพย์ได้ป่ายังกันเนาะ ปลาสูนปลาตองครับ ปลาน้อยครับช่วงนี้ได้ปลาน้อยอยู่ครับเพราะนั้น อืม ปลาน้อยไปก่อนครับ อือโอ้ผมละปลาตองครับเขาสองตัวเลยพ่อน้องหลังคุณ สะดุ้งจะฟังครับนี่ใกล้ๆฟังเลยพ่อน้องเขาสองตัวครับสะดุ้งตัวนี้ กำลังตักอยู่ครับ เขาสองตัวอยู่เลยครับ มันวนอยู่นี่แต่มื้อเช้านี่ครับสองตัวนี่ปลาตองไว้น้องเอาเรียบร้อยครับ เอาลุ้นเบิ่ง ปีนี้อาจ สิบ่หลายครับทุกปีแล้วครับพี่น้องครับ ปลา เออเป็นปลา สิบ่หลายส่ำซุปี คุณแม่เราก็ได้ผ้าขาวครับผ้าขาวเก็บไปเรื่อยพี่น้อง บ่มาครับบ่มาลุ้นเบิ่งอีก ยังมิดๆอยู่ครับพี่น้องยังมิดๆอยู่ตอนนี้ ปลาตองปลาขาวบ่ทันได้เห็นครับ โอ้น้ำหลังนั่นก็ได้นี่ครับ เป็นสะดุ้งแต่ฟังหลังนั่นครับ ช่วงนี้มีแต่ปลาขาวน้อยครับ ท่านเห็นปลาขาวกับปลาตองนะครับเนาะพี่น้อง อืมเบิ่งแต่ปลาขาวน้อยกันพี่น้อง โอ้ลมครับนี่ลม ลมแห้งความครับ เอานี่ แต่เราพอได้เก็บครับเป็นปลา ขาวปลานี่อยู่ อืม โดดออกซ้ำหลัง โอ้ ปลายังปลาขาวพุ่น ทางบนครับพุ่น ได้ปลาขาวครับหลังบนครับพี่น้อง แม่นอีหยังบุ้ยอยู่มันคนหรือปลา อยู่หม้องนั้นปลาบ่ บ่ทั้งหลังเจ้าไปบุ้ยอยู่ข้างนอกแหมปลาต้น อยู่นอกสะดุ้งบักใหญ่หนึ่ง หลังนี้ก็ได้ดีครับแม่เราได้ดีเลยครับพวกเรา สะดุ้งใหญ่ปลาเขาอยู่ครับสะดุ้งใหญ่ก็ได้ปลาเขา มาลุ้นเบิ่งสะดุ้งน้อยครับลุ้นเบิ่งสะดุ้งน้อย บ่มาตายฟังนะบ่ปลาตอง <laughs> โอ้ยเก็บปลานางครับเนี่ยเป็นได้ ปลานางปลาขาวนะครับ แต่ฟังกับพ่อได้เก็บ อีกโอ้แหลมจริง บ่อึดแต่คนซื้อหรอกครับปลานาง นี่ก็ จักเส้นละแม่สะดุ้งนี่เส้นเครื่องบ่แม่ เส้นเครื่อง อืม เอ้แม่นอยู่ นี่ก็เส้นเครื่องกับแม่เราได้ เอาเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บปลาน้อยไปเรื่อย อ๋อ ครับนี่เก็บเรื่อยๆครับเก็บปลาขาวน้อยไปเรื่อยๆครับ สะดุ้งเส้นเครื่อง โอ้หุ่นป่ายังครับ ปลาขาว ไปทิศตะวันออกครับพี่น้อง สะดุ้งน้อยกันครับไปปลาขาวกับปลาตองไหมครับอยู่ทิศตะวันออก อืมครับ ปลาตองแล้วครับหลังนั่น พี่น้อง โอ้ปลาตองไก่ฟังครับปลาตองครับพี่น้องได้แล้วครับ ตัวที่สามนะครับตัวที่สามของหลังนี่ครับ โอ้พี่น้อง มันมาทางผีครับปลาตอง ไก่ฟังก็บ่มาทางทางนี้นะไก่ฟังโอ้ ปลาข้าวบ่ ปลาข้าวตัวมันนี่ ตองบ่ ตองไก่ โอ้กันเนี้ยขาดไหนที่มันปลาข้าวนี่ มันมาเข่าสะดุ้งหรือไหมว่าไหม โอ้พูดครับหลังนึงครับอยู่อยู่กลางสะดุ้งหน่อยครับเลยปลาข้าวครับ เฮ้ย โอ้ ช่วงนี้สิ <laughs> ช่วงปลาตองเข้าสะดุ้งครับเลยครับพี่น้อง นี่ เออ ปลาลอยในสะดุ้งมาเห็นมาแต่เป็นว่า อืมอืม ตักประท่านใดวันนี้ใจไปเห็นบ่ผม เออนี่นี่ หลังนี้ปลายังไง ตะเพียนมาครับในหลังนี้ครับ เพี้ยนใหญ่ครับ โอ้ผลผลก็ได้ปลาอย่างครับมัน ปลาตองครับหลังมันก็ได้เสียชมพูแม่ อืม เดี๋ยวผมกำลังตักอยู่ อืมปลาข้าวสะดุ้งใหญ่ครับ สองตัวนะครับ ปลาข้าวไปเขาสะดุ้งใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ ได้เลยมัก เข้าสะดุ้งน้อยครับก็จะได้ลุ้นนะครับเนาะ สะดุ้งใหญ่ครับ อ๋อสามตัวครับพี่น้อง โอ้ ข้าว ครับที่มันโดดออกมาจากสะดุ้งน้อยมากพี่แล้วครับพี่น้อง เข้าสะดุ้งใหญ่แล้ว ครับรุ่น รุ่นปลาข้าวปลาตองโอ้โดดแล้วครับมัน <laughs> เนี่ยเราได้ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่งครับได้ได้สองตัวครับโดดออกตัวหนึ่งว่ารองครับ อืมยังตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวจะ ถ้วย ถ้วยใหญ่อยู่หรอกครับ โอ้ปลาหยังครับปลาข้าวปลาตองแม่น้องคุณ ที่สะดุ้งน้อยตาฟังครับตายฟังแล้วครับเนี่ย ปลาข้าวครับพี่น้องครับ โอ้นี่มันปลาข้าวมันดินยังยัง โอ้ปลาข้าวครับปลาสะดุ้งน้อยครับพี่น้องคุณ ไกลๆเดียวเห็นไม่เห็นพี่น้อง สะดุ้งใหญ่เพิ่นก็ได้ปลาข้าวคือกัน อืมสะดุ้งใหญ่ก็ได้ปลาขาว ปลาข้าวปลาตองไก่ฟังครับหลายตัวพ่อพี่น้อง ได้เลยครับครับปลาตองครับหลังบนพ่อพี่น้อง เสียงแดงบน โอ้ ได้สองเตรียมแล้วครับหลังนั้นพ่อพี่น้อง ได้ปลาข้าวตายฟังนะครับปลาข้าวนี่พ่อน้อง ท่านได้อยู่นะ โอ้เอามือจับเอาเลยครับนี่ เออ ทางไหนละห้อยพ่อน้อง อืม โอ้ตายฟังหลายตัวกับปลาข้าวปลาตองไหมน้อง เนี่ยทางถ่ายน้องครับน้อง ว่ามันปลดอยู่นี่ครับ ปลากดครับพ่อน้อง ไม่ได้หลายตัวเลยครับนี่ โอ้ปลากด ฟังก็เป็นแหทั้งนั้นเลยครับพ่อน้อง นี่ เฮ้โอ้อะไรเลยตัวใหญ่เลยล่ะ อืม หมองนี้ทางกัน ก้นหนองครับมันจะน้ำเลิกครับน้อง เป็นว่างป่าพอดี บาทเดียวครับขึ้นมา ว่าเป็นสิบตัวครับมีตัวใหญ่พุ่นหรอก ปลาปลาอีอีกำ เดี๋ยวก็จะไม่เคยเห็น น้องนี่ยังไม่เคยเห็นปลาอีกำเลยเดียว อันนี้เฮี้ยนเอากันบ่ครับน้ำกันบ่เนี่ย พี่โอ้ตัดด่างนี่ก็ปวดบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> ด่านนึงก็ขึ้นมาเต็มแหไว้น้องโอ้สอนซ้อนให้ครับ
เอาวัด
ทั้ง ทั้งลมทั้งหนาวเลยครับ หมดแล้วสองด่างโอ้บ่ทันได้หมดเลย ยังอีกอยู่ <laughs> โอ้นี่ก็หมานนี่ครับนี่เพิ่น ปลาน้ำเพิ่นเนี่ย
ค่ำซะก่อน บ่ยากดอกค่ำดอกจังเอา
อืม
ง่ายก็คนนี้เว้ย
เฮ้ยพี่นางขึ้นมาขาย คือผู้เฒ่าเพิ่นลาบเที่ยง
อ่าแล้วครับน้อง
เอาตัวได้เรียก
ตอกสะดุ้งกระเดืองมัน
เอากระเป๋าเงินมาเย็นขอเนี่ย
โลละร้อยครับปลาตองครับ ทางทางทางผุนบ่ได้ที่ทางผุนไปใหญ่บ่
ปลาใหญ่บ่ได้ทอดทางนี้เลย
อืมใหญ่มาหางจัง เบิ่งปลาตองมัน เอ๊ะยักตัวเนี่ยหนึ่งบ่
ตัวนึงครับ
ไอ้ครับ เห็นปลาขาวตัวหนึงดินเด้วๆอยู่เนี่ย
ปลานาง
<laughs>
แม่นบ่ปลาอีหยังตัวแดงอ่ะ
ปลานาง
ปลานางหรือปลาข้าว นี่ปลาข้าวตัวใหญ่
อันนี้ปลานางปลานาง
นั่งบ่
ครับ
ปลาเสียมมันปลานาง
ปลานาง
นี่ปลาข้าวเนาะ
ครับ
ต้องประตูมันตาย
ถังน้ำแข็ง
เอาจะไว้
เอาใส่ถังน้ำแข็งไว้เลย
เอา
ตัวยังปลายัง
ตาย
กันละ
ได้ปลาข้าวก็คุ้มแล้วล่ะ
มันโลละแพงนะ
ครับ ที่ว่าใหญ่ที่สุดในหนองบ่เนี่ย
แม่นตัว
<laughs>
หาโลโลด
อืม นี่นะครับมันปลาข้าวครับเป็นครับ นี่ นอนหงายท้องเลยอยู่นี่บ่น้อง
นั่นนอนไง
<laughs>
กุ้มอยู่กุ้มอยู่สองคนต่ำงาม
ตองแฮบ่
ว่ามันต่ำงาม
เด้ นี่เป็นปลาตอกแบบนึง
ขายไปสุดนึงแล้ว
เด้
ตำรวจเขาจะเอาเอา
โอ้ นี่หลังเดียวบ่เนี่ย
ฮะ
หลังเดียวบ่เนี่ย โอ้ แต่นอนอยู่นี่ปลาข้าวสามโถมันขายไปแล้ว
ปลาขาวเขาเจ้าซื้อแต่ปลาขาว
อืม
เดี๋ยวอีกที่ให้เบิ้ง รอบสองรอบสองนี่รอบสอง
รอบสองครับพี่น้อง โอ้มันก็เกินคุ้มแล้วครับเนี่ย
ผมอยู่หรอก
เกินคุ้มเลย
ได้
ได้ได้อยู่
ใครอยู่
มันน่ะห้าสิบบาท
ปลาข้าวอยู่ไก่เนาะโอ้
นี่ครับนี่ครับปลาข้าว
โคตรโคเนาะห้าสิบบาทได้ครับพี่เนาะ
ตัวละห้าสิบบาทกล้าซื้อป่ะครับนี่
ตัวละไงบุญ
ว่าขาย
ต้องสามตัว
นี่มีหอดปลานั่งปลาข้าวเดี๋ยวนี้โต๊ะมัน นี่ครับบ้านกุดค้าบ้านละห้าสิบบาท
ไอ้ว่าบ่มาก็เสียใจ
เนาะ เอาพ่อรุ่นอยู่พ่อรุ่นอยู่
นี่ยังบ่สามร้อย
ปลานั่ง
คนปลานั่งหลาย
ปลาตอง
ปากกามันบ่งามได้ปากกา
นี่ครับ
อืม
ปลาตองก็ได้ครับผม
ปากกาใหญ่น่ะเมืองแน่น
นี่ครับปากกาใหญ่กับมีครับ
เฮ้ยมันบ่ใหญ่มันเดี๋ยวจะมาโซ่เจ้าปากกาน่ะ
ก็ปกติปกติมันนำธรรมชาติถือว่าใหญ่แล้วครับ
ไว้
แต่ซ้ำนี่ก็คุ้มนะครับผม
คุ้มแล้วคุ้มแล้วเจ้านี่คุ้มหมานแห้งครับเจ้านี่
ปลาข้าวเพิ่นได้สามตัว
ตัวหมาน โอ้ครับ นี่ โอ้ อันนี้จักหลัง
หลังเดียว
สะดุ้งนี่หลังเดียวเจ้าของเจ้านี่
ของตาหา
ที่ไม่หาโอ้ที่ นี่สะดุ้งหลังเดียวครับมันขายไปแล้วนะครับนี่ โอ้ฟังทาง
เป็นตะเป็นตะคุ้มค่าอยู่นี่บาทห้าสิบบาท
คุ้มแล้วเนาะ ฟังทางนี้หมาน กับทุกคนนี่เนี่ยทางทางนี้เนาะ มันปีนป่ากินข้าวเที่ยงเนาะ
ที่หัวใหญ่มันบ่ได้ปลา
บ่ได้ปลาว่ะ อืม ครับ
ปลาบ่ได้ได้ปลาเข้าบ่มีไปคู่
นี่บ่ทำนี่บ่ขายหมดแล้ว
นี่ได้ซ้ำ
ที่อ๋อครับ ครับผู้หมานผู้บ่หมานนะครับเนาะ แต่พ่อพ่อเหรียญน้ำอยู่บัตรบ่แพง หมานบ่หรอวะได้ปลาบ่ล่ะ
ได้ปลาตองอยู่นี่ล่ะ
อืมได้ปลาตองครับ
ปลาตองตัวนึงอยู่บ่ได้ปลาข้าวไปเลย
คุ้มๆอยู่ดอกห้าสิบบาทมันบ่แพงเลยพ่อรุ่นอยู่นะครับ
เออพอลงอยู่
พอลงอยู่
น้องนี่บ่ได้ปลานางคือสู่น้องว่ะ
ครับ ปลาปลานางบ่หลายแต่น้องนี่ปลานางอยู่บ่หลาย
งงยังมีปลานาง
เด้คุณคงได้แม่นบ่
ได้อยู่
อืมแสดงว่ามัน
น้องเบ็ด
โอ้ยังยังอยู่ยังมีคนใดอยู่เนาะ มันเข้ามันเข้าขาตั้งมาแล้ว
ตั้งหลาย สะดุ้งใหญ่อะ
ปลาอีหยังอย่างนี้คือเอาตากแดดเลย เอา ปลายังก็ตัวใหญ่แท้
ปลาในวะ
ปลากระโห้ตัวนี้
ใกล้ๆมาใกล้ๆแม่นปลาใน
บ่แม่นบ่
ปลาใน
แม่นปลาในนะ
ให้เอามันแน่น่ะ
ไม่ตัวใหญ่
ปลาในนี่ปลาในปลาในปลาในบ่
นี่
โอ้ยแล้วปลาก็เป็นลูกมีบ้าห้ากินหัวคนเลย
อุ้ยเนาะ
ยับมาหำ
ตัวใหญ่ทำปลาข้าว
ลงเฟซเฮาลง ยูทูบเฮาลงยูทูบ
เออไปเอามา
โอ้ปลาตองก็ได้หลายตัวครับ
ปลานั่นมันตายแล้วเอาเมียเลย
สองตัวสามตัวมันไม่ต้องตัวหน่อย
ปลาโดมันตายแล้วเอาเมียเลยลูก
ที่ไป
โดนมาเสียบครับ โอ้
เออเพิ่นสิมาเอาอยู่ สิเอาลงใส่ถุง
ปีนี้ป่าในใหญ่ครับพี่น้องครับหนองกุดขา
โอ้มีหอดยูทูบเบอร์คุณต้นนี้
เอามาเบิ่งครับพี่น้อง เป็นปลาขาวครับ
ข้าวยังบ่
ในปลาเข่าปลานั่งสินะ
โอ้แม่
อันนี้จะไปเฮ็ดเองบ่เนี่ย
อันอันอันนี้เพิ่นสั่งแล้ว
อืม
เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นสิเอา
ได้ปะล่ะครับ
ได้อยู่
โอ้พอได้กินอยู่เนาะ อืมได้อยู่ครับพี่น้องครับ ดึงหน่อยเพิ่นครับ
แหม่ มันอันอันนี้เพิ่นได้ปลาข้าวสองโต
เอออันนี้ก็เต็มถัง โอ้ได้ปลาข้าวพร้อมโอ้
ปลาข้าวเพิ่นถ่ายรูปแม่เพิ่นถ่ายรูปพุ่นน่ะ
โอ้เป็นหยังครับออกมาอย่างบ่เป็นหยัง โอ้เดี๋ยวไปข้าวสองตัวแม่แล้วเลย มามาจากไสล่ะครับมาจากบ้านใดเลย
โลวิซ่า
เราไปทราบว่าใกล้ๆเออใคร
อ่าบ้านเราวิชาเด้อ
ใกล้ๆก็อยู่ อืม
เมื่อใดอันลงบอกอีกเด้อ
ครับผม มันมันอยู่ครับพอได้กินอยู่
ข้าวโพดมา
ขอบคุณครับพี่น้องเริ่มทยอยขึ้นแล้วนะครับเนาะ เริ่มทยอยขึ้นแล้ว ก็ได้ปลาแล้วนะครับผู้ใดผู้บ่ได้นะครับ สำหรับเพิ่นก็ได้อยู่ ปลาตองปลาข้าวก็หลายอยู่ครับ ครับคลิปนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ